เลื่ไปขอดบอลเด็ดเยบอลนั่นนั้เด้ะไปเบิงบอลได้ดูทุกคผมก็ไปเรอ้ยเนยังักมาเันแนเอเพว่าจะแล hm ้ว no ่ามาได้เคยไปัจดไปโีไปลที่บอลมันมีปคาอะไอย่มี เห็นตหูปั่นมันบเด้อวชาวันนอนวันนาะหา็นองไรปามัดบปปลาลูกเออปลาคารเขาเหายไปเลยบ่เขาเขาัใส่ไฟมันบ่มีแล้ววะใส่ยามันบ่มีเดี๋ยวนี้ตายไม่มีะาค

คือเป็นสอถ่ายก่อนพกยูทูบเลขกเลขระเดงั้นพวกเลขอือ มีสองขาไม่บอเออไม่มีตัวรดิด้เฉพานี่ยขอเาเลยนะนีตัวหางบินนี่ผ่านโกออ้าบอกัน่ันจะมีตันคือสะสงันคือสิบสิบสิบพัส่งคืสิบพัโนเออนัันงนันถ่านมี เรือ้อมขาเรื 2, people, ceu, ่องซอมเบทีกระทำกระพกดังนั้นมหึ่งสองสี่สอเรื่อซ้อมขาเรยกระเทีอ お前も、お前 <music> O'n amlwg いただきます。Hmm. Mm hmm.